สวัสดีครับ ผมชื่อน้องคอปเตอร์นะครับ วันนี้ผมจะมากราบหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ
วันนี้พาลูกชายมากราบสรีระหลวงพ่อนะครับ เชิญตามมาเลยครับ
เบงเกเบงเก เบงเก
สวัสดีครับ อ่าใช่ เอาตอนนี้เลยเหรอ
พี่ยังไม่ได้ไหว้ใช่ไหม
อ่ะเอาเอาตอนนี้เลยก็ได้ เอาตรงนี้เลยก็ได้มา อ่ะมา
ร้อนอ่ะ
เดี๋ยว พอดีมีลูกค้าเอาพระมาให้ชม เดี๋ยวชมพระก่อน เอาตรงนี้เลยนะ เอา หน้าศาลาเลย อ่า คุณบ้าสขอทานหน่อยครับ ได้สวัสดีพี่เขายัง
สวัสดีครับ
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 โอ้ใส่แว่นด้วยครับ
ก็เอาไม้ให้เขาดิเอาไม้ให้พี่ ขอทานนะ เอาเอา ครับ
พี่พี่มาถึงแล้วครับ
พี่เตอร์ขึ้นนั่งบนนี้
พี่มาถึงนานแล้วครับ
เพิ่งมาถึงได้สักแป๊บเนี่ยเตอร์มานั่งบนนี้เลย
อ๋อ
นี้เป็นเหรียญกระหนกข้าง
ครับผม
เออดูจากในรูปจริงแล้วมันสึกจริงอ่ะ อืมเหรียญเปิดอยู่พี่ พี่อยู่แถวๆนี้แหละพี่
ใช่ครับอยู่เลยโค้งตรงนี้ไปสามแยกไปนะครับ
มีมีดไหมพี่
มีดไม่มีเลยพี่
ไม่มีเหรอ
ผมปล่อยไปตอนนั้นหมดแล้ว
ไข่ปลาตอนนี้ราคามันไม่ได้จริงพี่
ครับผม ก็เก็บไว้ครับ
ใช่ใช่จริงๆผมจะบอกว่า
แล้วผมก็ไม่ค่อยเหลือก็เหลือเก็บไว้แฝงครับ
กล่องมันไม่มีเลยเลยเหรอ่ะพี่
ไม่มีครับอันนี้แม่ยายผมเขาได้มาตั้งแต่ตอนที่หลวงพ่อจะไม่โหตั้งแต่สมัยที่เขามาบวชออกแรกๆเลยครับ
อืม
ก็ได้จากหลวงพ่อตั้งแต่นู่นนะครับนานแล้ว
ดูพี่จำผมได้เดินเข้ามาจำได้
ครับก็ผมดูคลิปพี่อยู่เรื่อยๆครับ
อืม โอเคครับก็เดี๋ยวผมขอเป็นโอนนะพี่หรือว่าเป็นเงินสดครับ
เป็นเงินสดเลยครับเพราะว่า
ได้ได้ครับผม
อยู่ โทรศัพท์ผมอยู่กับแฟนก็เลยครับ
อ๋อเดี๋ยวเงินจะเข้าไปทางนู้นหมดนะ มันเป็นธรรมดานะโอเคก็ตามที่ตกลงกันไว้นะครับ
ครับผม ครับพี่เออ
โอ้ไม่มีแบงค์อ๋อ
วันนี้พี่จะไปถ่ายที่ไหนครับ
เดี๋ยวไปถ่ายที่สามชอต่อครับ
อ๋อถ่ายรายการถ่ายแบบไหนพี่
ถ่ายสัมภาษณ์เทปพิเศษครับ
อ๋อ เหรียญเสมาผมก็ไปปล่อยพี่เกิดไปแล้วครับ ที่ผมส่งให้พี่ดูผมปล่อยไปเจ็ดพัน
อ๋อ ไอ้แปดรอบใช่ไหม
แค่อ่ะผมไปไปรอบอะ
ไม่มีมุมพี่ปกติผมไม่เคยเล่นไงพี่
ครับ ครับ
ไม่ค่อยเล่นไงครับ เอาเก็บตังค์นี้เอาบอส
มีกี่คนครับพี่
ดีครับกา
มีคนเดียวครับพี่
คนเดียว ต่อไปเก่งแล้วครับ
ต่อไปต่อไปก็จะมีคนน้อยอีกคนหนึ่ง
<laughs>
โอเค
ไม่ได้
โอ้พี่
น้อง
ได้ไหมครับ โอเคครับ
โอเคครับ หน้าหน้าหน้าศาลาหลวงพ่อเลย ครับโอเคขอบคุณมากครับพี่ลองนับเงินก่อนนะครับ
ครับ
พี่ลองนับเงินก่อนนะ
ผมครับพี่
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่พี่จันทุกท่านนะครับวันนี้พบกันอีกครั้งกับผม KC บารมีพุทธสโลเราก็เดินทางมากราบหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะถ้าได้มองหาวัตถุมงคลก็ทักมาทาง Facebook ก็ได้หรือทางมาทักมาทางเพจหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ไลน์หรือ ไอ ดี ไลน์ก็ได้เหรียญที่ได้มาจะเป็นเหรียญนี้ เหรียญล้อแม็กปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะเหรียญหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกนะล้อแม็กแล้วก็จะเป็นเหรียญนี้เหรียญกนกข้าง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เช่นกันสภาพสวยน่ารักนะท่านใดมองหาใช้งานก็ทักแชทนะ รับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพนะหลวงพ่อเมตตามากนะครับแค่เพียงมากราบหลวงพ่อนะยังไม่ทันขึ้นไปกราบเลยถึงวัดเดินมา เอฟ ซี เข้ามาทักเลย ว่าใช่ไหมผมบอกว่าใช่ครับ ผมบอกพี่รอนี่แหละมีเหรียญมาให้ดูบอกได้เลยครับ ก็สรุปว่าเหรียญสองเหรียญเนี่ยแท้นะ เหรียญหนึ่งก็ เหรียญล้อแม็กก็จบไปแล้ว จบที่วัดเลยก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย ก็ชมเหรียญกันเป็นเพลินนะครับคลิปนี้ผม KC บารมีพุทธสโลลาไปก่อนนะเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนล้อแม็กปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และกนกข้าง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ รับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพขอบคุณพี่ชายนะที่จำได้และเดินมาทักแล้วก็แบ่งปันให้นะคลิปนี้ผม KC บารมีและน้องคอปเตอร์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ